เรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นประธานในพิธีลงเสาเอกการเปิดงานก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่สอง พร้อมด้วยนายสันติสิริตันยงรองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง พันตำรวจเอกประพลรัตน์ใบยาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังผู้แทนจากบริษัท ซี เอส อี ซี ไทยจำกัดผู้เข้าค้าร่วมบริษัท เอเชียน เอนจิเนียริ่ง คอนสตรัคชั่นจำกัด และบริษัทโชติจินดาคอนสตรัคชั่นจำกัดและคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมงาน โดยเรือโทยุทธนาเผยว่าก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่สองงานก่อสร้างอาคารท่าเทียบเรือระบบถนนและระบบสาธารณูปโภคถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเพื่อเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ของประเทศไทยให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับรายละเอียดของก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่สองเป็นงานก่อสร้างในส่วนของอาคารท่าเทียบเรือระบบถนนและระบบสาธารณูปโภคซึ่งการท่าเรือได้ทำสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมากับบริษัท ซี เอส อี ซี ไทยจำกัดในวงเงิน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทกำหนดระยะเวลาส่งมอบงานภายใน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วันซึ่งท่าเรือแหลมฉบังได้ส่งมอบพื้นที่ให้แก่บริษัท ซี เอส อี ซี ไทยจำกัดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่หนึ่งมีความคืบหน้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานส่วนที่สองจะไปช่วยทำให้งานในส่วนที่หนึ่งมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยงานแรกที่ผู้รับเหมาเริ่มดำเนินการคือส่วนของสะพานข้ามทางรถไฟ ซึ่งในงานของเฟสสามจะพยายามลดจุดตัดของทางรถไฟให้น้อยที่สุดเพื่อให้ปริมาณการขนส่งทางรถไฟเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมการขนส่งของท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมด ทั้งนี้โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่สองถือว่าเป็นความคืบหน้าที่มีความสำคัญหลังจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังต้องกำกับดูแลเพื่อให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ ซึ่งการท่าเรือได้ตั้งเป้าไว้ว่าโครงการท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
โอเคครับ ครับวันนี้นะครับท่าเรือแหลมฉบังก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา
เอ่อ ตอนนี้ของบนโต๊ะเนี่ยได้ลาเทวดาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในพิธี เจาะเสาเข็มต้นแรกนะครับของโครงการท่าเทียบเรือแหลมฉบัง
ก็ ใครประสงค์ว่าอยากจะ
ระยะที่สามส่วนที่สอง
เอาของที่เป็นมงคลเหล่านี้ไปบริโภคเพื่อ
ซึ่งงานส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นงานที่
ให้เกิดความเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ
เกี่ยวข้องกับการ
ก็เชิญมาได้เลยนะครับ
ทำในเรื่องของถนน สะพานเขื่อนนะครับแล้วก็ท่าเทียบเรือรวมถึงระบบสาธารณูปโภคด้วยนะครับเราจะเห็นว่าในงานส่วนที่หนึ่งก็คืองานที่ เราได้ได้ทำไปแล้วนะครับตอนนี้ผลงานความคืบหน้าก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนั้นน่ะจะเป็นเรื่องของการขุดขุดแล้วก็ถมนะครับขุดลอกกับถมทะเลงานเนี้ยจะเป็นงานที่จะมาทำให้งานส่วนที่หนึ่งมีความสมบูรณ์ขึ้นก็คือในเรื่องของวางระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนนะครับเส้นทางที่จะเข้าถึงโครงการนะครับน้ำประปาไฟฟ้าที่จะเข้าถึงโครงการรวมทั้ง ก่อสร้างท่าเทียบเรือชายฝั่งด้วยนะครับของท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าครับวันนี้จะเป็นวันที่เริ่มเจาะเสาเข็มต้นแรกนะครับงานที่ทาง บริษัทผู้รับเหมาจะดำเนินการก่อนก็คือในส่วนของ สะพานที่เราเรียกเป็น overpass นะครับก็คือสะพานข้ามทางรถไฟนะครับดังนั้นในงานก่อสร้างแหลมฉบังเฟสสามเนี่ยเราจะพยายามลดจุดตัด ของทางรถไฟให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้ปริมาณการขนส่งทางรถไฟเนี่ยเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมของท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็น งานที่ทำต่อเนื่องกันนะครับก็ผมก็หวังว่า ในงานก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่สองเนี่ยจะทำงานด้วยความราบรื่นนะครับสิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุกับผลกระทบที่จะส่งต่อส่ง ไปไปส่งผลให้กับบุคคลที่สามนะครับซึ่งก็จะมีคณะกรรมการตรวจรับพัสดุซึ่งจะเป็นคนประสานงานในเรื่องนี้นะครับแล้วก็พยายามกำชับกับทางผู้รับจ้างนะครับให้ดำเนิน ในเรื่องของการก่อสร้างด้วยความระมัดระวังก่อให้เกิดผลกระทบกับบุคคลภายนอกมากที่สุดและที่สำคัญคือให้เขาทำให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดเพื่อ เป้าของท่าเรือแหลมฉบังที่สามเป็นไปตามกำหนดที่เราต้องการให้เปิดเฟสสามในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ในในส่วนชุมเอ่อพื้นที่ชุมชนเป็นพื้นที่เป็นคือชุมชนบ้านแหลมฉบังนะครับ
ครับ
เอ่อบางส่วนนี้มีผลกระทบ
ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นถนนอยู่หนึ่งเส้นนะครับที่จะเป็นถนนที่ทางเข้าสู่ ชุมชนเทศบาลชุมชนแหลมฉบังนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่จะปรับปรุงแบบนะครับทางที่ปรึกษากับทางทางพี่เอวีรชาติเนี่ยนะครับก็ที่เป็นประธานตรวจรับพัสดุเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงแบบเพื่อให้เกิดผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับอาจจะมีแต่ว่าผลกระทบให้น้อยที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ครับ